หารายได้วันละ ห้าร้อย ฉบับคนทำงานประจำเขาเอาอะไรไปขายใช้งบเท่าไหร่มาดูกันค่ะ เดี๋ยวลุงแก่นมีโปรขายดีมาแนะนำให้ดูนะคะ เซตนี้นะคะจะได้ไป สี่สิบห้า แพ็คที่พี่สามารถขะไส้ได้หมดเลยค่ะ หมูสับหมูแดงไส้ครีมถั่วดำสังขยาช็อกโกแลตค่ะ เซตนี้นะคะใช้งบแค่ สองพันสองร้อยสิบสี่ บาท เราส่งฟรีด้วยค่ะ ถ้าขายหมดเซตนี้นะคะ จะได้กำไรถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก บาทเลยค่ะ ถ้าใครมีงบเพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะ แนะนำให้ลองขายเซตนี้ดูค่ะ ในเซตนี้นะคะก็จะได้ทั้งซาลาเปาแล้วก็ขนมจีบไว้พร้อมขายเลยค่ะ ซาลาเปาจิ๋วนะคะ จะได้ทั้งหมด สามสิบหก แพ็คค่ะ ขะไส้ได้เหมือนกัน แล้วก็ขนมจีบนะคะ จะได้ไป หก แพ็คค่ะ ขนมจีบเราก็จะแถมน้ำจิ้มกับกระเทียมเจียวให้ด้วยค่ะ เซตนี้นะคะ ราคา สองพันแปดร้อยหกสิบเก้า บาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ ถ้าพี่ขายหมดนะคะ จะได้กำไรถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ บาท แปดสิบ สตางค์ค่ะ ซาลาเปาจิ๋วนะคะ ขายง่ายมากนะคะ พี่เอาไปขาย สาม ลูก ยี่สิบ ได้เลยค่ะ ส่วนขนมจีบเอาไปขายลูกละ ห้า บาทได้เลย ถ้าสั่งตอนนี้นะคะ เราส่งให้ฟรีทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยค่ะ แล้วเราก็แถมป้ายเมนูแบบนี้ให้พี่เอาไว้โปรโมทหน้าร้านด้วย ถ้าใครสนใจนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าขอโปรคนทำงาน เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดโปรให้เลยค่ะ